มาจ้ะ มาชมบรรยากาศในป่า เวลา 2 ทุ่ม บ้านป่า เวลา 2 ทุ่ม ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วเด้อ 2 ทุ่มกว่าแล้วเด้อ ฟ้าน่ะงาม ต้นไม้ก็งาม มองเบิ่งมันคือจั่งมันตาย งามจ้ะ นี่ก็คือห้องที่ว่าเอาไว้เก็บรถตัดหญ้า มีห้องใต้ดินไว้เก็บของ มันเป็นห้องเย็นเนาะ คนบ้านนี้เขามักเฮ็ดห้องใต้ดินไว้ เขาอาจสิเก็บพวกของกิน เขาอาจสิเก็บพวกมันฝรั่ง ถ้าเป็นผู้เฒ่าเก่าแก่บ้านนี้ งามจ้ะ บรรยากาศ 2 ทุ่ม ต้นไม้ก็ตัดออกไปหลาย จ้ะ บ้านป่า ก็สิมีเพื่อนบ้านอยู่อีกหลังหนึ่ง แต่ว่าก็สิไกลกันออกไปประมาณ 600 เมตร ก็สิมีผู้เฒ่า สมัยก่อนเพิ่นก็สิย่างเด้อ เฮ็ดระเบียงไว้เวลาหน้าร้อนมา เฮาก็ได้เอาสระว่ายน้ำมาตั้ง เพื่อเฮ็ดงานมาเมื่อยๆ เฮาก็ได้มานั่งแช่น้ำอุ่น หรือว่าลูกหลานมาก็ได้มากระโดดเล่นน้ำ นี่รถ เวลาเฮาไปหาฟืน ก็คือหมายถึงเฮาต้องเฮ็ดความอุ่นในบ้าน ถ้าเฮาอยากประหยัดไฟ เฮาก็ต้องเอาฟืนมาก่อไฟในบ้านซอย เนี่ยจ้ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ บรรยากาศตอน 2 ทุ่มกว่าก็สิประมาณนี้ น่านั่ง แต่บ่เป็นตานั่งดอก หนาว หนาวหลาย เตรียมดอกไม้มาไว้ถ้าปลูก ก็คือรอคนหยุด รอคนหยุดงาน ว่างแล้วสิปลูก มุมนี้ก็คือมุมพักผ่อน ถ้าเกิดหน้าร้อนมา เฮาก็เอาไว้ถ้ามานั่งกินอาหารนอกบ้าน หรือว่านั่งสนทนา นั่งดื่มกันนอกบ้านจ้ะ ก็คือทางพุ้นก็สิเป็นโรงซ่อมของสามี แล้วก็เป็นบ้านหลังน้อยของลูกชาย ก็คือบริเวณนี้เป็นของตัวเองอะค่ะ บ่มีผู้ใด เพื่อนบ้านบ่มี แล้วก็มีโรงปลูกผัก ที่เห็นฟ้าๆ ก็คือเรือ หน้าหนาวมาเพิ่นก็สิห่อไว้จั่งซี้ล่ะ ต้นไม้ เขาก็สิตัดต้นไม้ออกไป คือเฮามองเบิ่งคือจั่งมันตาย แต่มันบ่ได้ตาย แต่ก็ต้องรอให้มันผลิใบ เพราะว่าตอนนี้มันยังหนาวอยู่ มันยังติดลบ อากาศยังติดลบตอนเช้าอยู่ ก็ยังติดลบ 2 ปู๊น เฮาก็สิเห็นเพื่อนบ้านหลังหนึ่ง ที่ว่ามองเห็นอยู่ไกลๆ พุ้น ประมาณ 600 เมตรได้ นอกนั้นก็สิมีแต่ป่าอย่างเดียว ที่ว่าล้อมรอบอยู่ จะมีแต่ป่า หรือว่าเข้าไปข้างในก็สิเป็นบ้านพักร้อน ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนก็สิมีคน รถขับผ่านไปผ่านมา ก็สิมี แต่ถ้าเกิดหน้าหนาว ถนนก็ไปบ่ได้ เพราะว่าหิมะเต็ม ก็สิอยู่จั่งซี้ เนี่ยจ้ะ ชีวิตของคนนอกเมือง ก็คือหมายถึงว่าเราต้องเดินทางด้วยตัวเราเอง ถ้าเกิดว่าเราบ่มีใบขับขี่ หรือว่าบ่มีแฟนรับส่ง มันก็ลำบาก ถ้าเกิดว่าเราหางานหาการก็ลำบาก แต่ก็คือมันก็ต้องสู้ๆ อะ จั่งใดได้ ชีวิตคนไทยในต่างแดน มันก็ต้องสู้ทุกรูปแบบ มาไกลแล้ว เพื่อไผ เพื่อคนอยู่ข้างหลัง ถ้าสิถามว่าลำบากบ่ มันก็บ่ลำบากอะค่ะ ก็คือหมายถึงว่า ก็มีความสุข สุขแบบธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ อาจสิเดินทางลำบาก แต่ตอนนี้มันก็บ่ลำบากนะจ๊ะ มันก็คือเป็นอิหยังที่ว่าคนในเมืองหลวงเพิ่นก็บ่มี แต่ว่าเราอยู่ในป่าเราก็มี มีธรรมชาติ มีต้นไม้ เอาจ้ะ พาชมส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้สิพาชมใหม่ สวีเดนนี่อีกหลายอยู่ อำเภอนี่ยังกว้างอยู่ ป่าก็ยังกว้างอยู่